ใครวะเนี่ย
อ๋อมพี่อ้อนเอ๋
มึงไม่ได้มีผู้หญิงคนเดียวจริงๆนี่หว่าเจ้าชู้เหมือนกันนะมึงเนี่ย
ครับผมยังไม่อยากมีแฟนใหม่อ่ะ
กูไม่ได้ยุให้มึงมีแฟนใหม่แต่กูให้มึงมีแฟนเพิ่ม
เราไปเดทกันไหมนุ่น
เดทคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย หนังอะไรอ่ะ มิยาบินี่
รู้จักมิยาบิด้วยเหรอ
ชื่อญี่ปุ่นก็มีอยู่แค่ไม่กี่ชื่อหรอก ก็มีมิยาบิอาโออิอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกก็มาเหรอ
ปิดก่อนดีกว่าเนาะ
มีเบียร์แต่ไม่มีที่เปิดอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เปิดได้ด้วย พาฉันมาที่นี่แล้วมันหลับเนี่ยนะ ใช่สิ ฉันอะ มันไม่เซ็กซี่ พี่ไม่ต้องมาละเมอใส่ฉันเลยนะฉันจะบอกอะไรไว้เลยว่าฉันอะก็ไม่ได้อยากทำตัวเรียบร้อยนักหรอก ฉันอะก็อยากซ่าอยากแรดอยากหัวเราะเสียงดังๆ เฮ้ย หัวเราะส้นตีนเลยวะ
เฮ้ย
พี่ตอน ทำไมทำอย่างเงี้ยแต่ก่อนฉันกึดนะว่าคนหล่อนิสัยบดีทีนี้เลือกว่าใจหน้าเหี้ยๆแต่บัดเดลเนี้ยไอ้ผู้สูงที่ฉันเห็นละว่าใจหน้าเหี้ยก็เหี้ยได้เหมือนกัน
เสียใจ
ฮาในการต้องเสียใจ
ตกลงจะฮาหรือจะเสียใจเนี่ย
ฮาแปลว่าฉันน่ะเสียใจตายแม่งเลย
เฮ้ยอย่าอ้ำฉันรักแกว่ะ
ตอนโทรมา
จะรักไหมอะ ไม่เปลี่ยนใจนะ
มียัง
อยู่ใครอะ
อยู่คนเดียวว่าใจที่ไหนบะหมี่กระเทยข้างห้อง โน้ต
ครับ
ทำเสียงกระเทยให้หน่อยดิ
โอ้
กลับก่อนนะอีดอก
แม่พี่คนไหนอะ
ก็นู่นไงบนเวทีอะ
โอ้โหเป็นตัวแม่เลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ดูยายเจที่เต้นนำบนเวทีดิ แรดเนอะ
ไม่เอาแน่
นี่มันสลิมเต้นได้ชัดๆเลยนะเนี่ยพี่ ว่าแต่แม่พี่โจคนไหนหรอ
ก็อีสลิมไง
เหรอ
ถ้าเกิดว่าเรามองจ้องเข้าไปข้างในนี้ดีๆนะ เราจะเจอหน้าคนที่คุณรัก หลับตาแล้วนับ1 2 3ชัดเลยอะดิ
เสี่ยว
ว่าแล้ว
มันไม่ใช่ว่าใครดีพอสำหรับมึงหรอก แต่ใครที่พอดีสำหรับมึงมากกว่า ไปสิไปบอกรักมัน
คงเป็นเพราะ คงเป็นเพราะเรารักกัน จะขอบคุณสวรรค์ชั้นใด เรารักกัน จะมีเธอมีฉันเสมอไป เรารักกัน
จริงๆกูก็ชอบคนแบบมึงนะเว้ย กูว่ากูอยู่ด้วยแล้วกูก็หนุกดีอะ หรือว่ากูเป็นเกย์วะ
เฮ้ย อย่างเราเนี่ย ไม่ใช่เกย์เราคือคนรักกันเว้ย มึงจะลองไหม
ลองไงอะ
คิส
เฮ้ย ไอ้เวรรู้ตัวไหมมันเกินแล้วนะเว้ย
มึงเกินแล้วกูเกินวะ
ชาดีดาดีดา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  ฮา ชาดีดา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 